การรอรัฐบาลไปอีก10 เดือนเนี่ยมันในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมันทำไม่ได้หรอก
อ่า
มันเป็นเรื่องอุดมคติอย่างเดียว
ครับ
หน้างานจริงเนี่ยเกิดความลำบากมากเพราะว่างบประมาณเนี่ยมันต้องใช้งบปีเก่าไปพลางก่อนแล้วใช้ได้เฉพาะจ่ายงบเงินเดือน ถ้าเป็นงบลงทุนที่ต้องไปก่อสร้างทำนู่นโครงการใหม่ๆทำนี่เนี่ยนะไม่ได้เลยเศรษฐกิจมันชะงักแน่นอนอันนั้นเป้าที่ 1เป้าที่2มันมีบางเรื่องที่ประชาชนไม่รู้เราเจ็บอยู่แต่เราไม่รู้
ครับ อะไรอ่ะ
น้ำมันนะครับ ใครรู้บ้างว่าขณะนี้เนี่ย
อ่า
น้ำมันเมื่อวันที่20กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันดีเซลเนี่ยมันถูกกลับมาจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตร5 บาทวันที่20เนี่ยคือวันที่มาตรการมันหมดลง
ครับ
แล้วเปรียบเทียบกับวันนี้เราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ภาษีสัมปทานมิตรหรือ excise tax เก็บอยู่บาทกว่า
ครับ
แต่พอมาวันที่21เนี่ยที่แค่วันเดียวผ่านไปเห็นไหมมันกระโดดขึ้นเป็น5บาท90 คือกลับมาจัดเก็บเกือบ5
อ่า
บาทเพราะรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะไปออกมาตรการภาษียกเว้นต่อไปได้แล้วทำไมประชาชนไม่รู้สึกเลยเพราะกองทุนน้ำมันเนี่ยเขาเข้าไปจ่ายไอ้ตัวนี้แทน
อืม
และทราบไหมว่าพอกองทุนน้ำมันไปจ่ายประชาชนอาจจะมีความรู้สึกเติมดีเซลก็เหมือนเดิมนี่ไม่ได้แปลกอะไร
ครับ
แต่เบนซินขึ้นกระจายนะครับ เบนซินเนี่ยที่ท่านเติมน้ำมันอยู่ทุกวันนี้ E85 E20 ขึ้น3 บาทเกือบ4 บาท
อ่า
เราไม่รู้สึกเลยใช่ไหมแล้วรู้ไหมว่าที่เรามันต้องขึ้นอย่างนั้นเพราะกองทุนมันมีเงินใส่ไปไม่พอ เพราะมันต้องไปอุ้มดีเซลเพราะมันเกิดขึ้นจากเป็นเพราะเรามีรัฐบาลรักษาการไม่ใช่รัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม สำหรับชาติพัฒนากล้าเราเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับก้าวไกล
ทำยังไงฮะ อืม
นะแล้วผมคิดว่าสมการที่ดีที่สุดคือเพื่อไทยกับก้าวไกลกอดอยู่ด้วยกัน
ครับ
แล้วเพิ่มเสียงให้ได้มากที่สุด แล้วเพิ่มเสียงให้ได้มากที่สุดปัญหาของตอนนี้คือก้าวไกลไม่ถอนเรื่อง 112ผมว่าคุณถอนเรื่อง112คือความจริงใจของการที่จะนำเสนอว่า
อืม
มาตรา1กฎหมายยามาตรา112เรื่องคดีดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาลายสถาบันเนี่ย คุณจะไปยกเลิกคุณจะไปแก้ไขเนี่ย พรรคการเมืองอื่นๆเขาไม่เอาด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อก้าวไกลดูแล้วเมื่อพรรคการเมืองอื่นๆไม่เอาด้วยหลักประชาธิปไตยคุณก็ต้องรับเหมือนกันนะ หมายความว่าไงสสในสภาเนี่ย
ครับ
มีกันอยู่500คน
อ่า
150 กว่าๆในซีกของก้าวไกลเห็นว่าควรจะแก้หรือควรจะยกเลิก112แต่พรรคอื่นๆเขาแสดงออกหมดแล้วว่าเขาไม่แก้เขาไม่ยกเลิกอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะไปต่อด้วยร่วมกันเนี่ย แบบเพราะเป็นรัฐบาลผสมนี่ถูกไหมครับก็ต้องฟังคนอื่นเขาด้วยไงประชาธิปไตยมันเป็นอย่างนั้นนะผมว่านะแล้วก็ ถ้าเขายอมสลัดออกได้มันจะปลดล็อกทุกอย่าง ไม่มีใครกลัวสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงหรอก
อืม
แล้วไม่มีใครกลัวที่จะปฏิรูปประเทศนี้ให้ดีขึ้น
ครับ
เพียงแต่เรื่องไหนที่ควรทำเรื่องไหนไม่ควรทำอะไรเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3อะไรควรเก็บในลิ้นชัก อะไรคือโลกความเป็นจริงอะไรคือโลกแห่งอุดมการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ก็ต้องแยกแยะกำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วกำลังจะเข้ามาบริหารประเทศที่เรื่องใหญ่มาก
อ่า ครับ
แค่เรื่องมาตรา112เนี่ย ผมคิดว่า ก้าวไกลน่าจะสละได้ในนโยบายนี้